สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ ค่ะวันนี้นะคะก็มาพบเจอกับคุณครูไอนะคะ ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะยังอยู่ในหน่วยจังหวัดของเรานะคะเด็กๆ ค่ะส่วนเรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะก็คือ เอกลักษณ์ของจังหวัดเชียงใหม่นั่นเองค่ะ ค่ะแต่ก่อนอื่นที่เราจะไปเข้าสู่เนื้อหาของการเรียนกันในวันนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูก็จะมีกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะนะคะ มาให้เด็กๆได้ทำกันนะคะ ค่ะกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะนี้นะคะ มีชื่อเพลงว่าเพลงสวัสดีนะคะ เด็กๆ เด็กๆอยากไปทำกันหรือยังคะ ค่ะเดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพันฉันได้พบเธอ โอลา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  โอลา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  ฉันเธอมาเจอกันใหม่ เป็นอย่างไร สบายดี ฉันเธอเจอกันอีกที สบายดีฉันขอขอบคุณ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ สนุกกันไหมคะเด็กๆ ในวันนี้เรื่องที่เราจะมาเรียนด้วยกันนะคะ ก็คือ เอกลักษณ์ของจังหวัดเชียงใหม่นั่นเองนะคะ เด็กๆค่ะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าเอกลักษณ์ของจังหวัดเชียงใหม่มีอะไรบ้างนะคะ ค่ะ เอกลักษณ์ของจังหวัดเชียงใหม่นะคะ อย่างแรกเลยนะคะที่เวลาคนที่จะมาเที่ยวที่เชียงใหม่นะคะ หรือนักท่องเที่ยวจะมาเที่ยวกันนะคะ จะต้องเห็นเป็นสิ่งแรกเลยก็คือ รถสี่ล้อแดงนะคะ เหมือนรูปที่คุณครูไอซ์ขึ้นให้เลยนะคะ หรือรถแดงนั่นเองค่ะ เด็กๆเคยเห็นกันไหมคะ ค่ะ รถสี่ล้อแดงหรือรถแดงนะคะ เป็นรถโดยสารนะคะ รับจ้างในรูปแบบของรถสองแถวนะคะ ในตัวอำเภอจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ถ้าใครที่มาเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่นะคะ แล้วเห็นรถแดงก็แสดงว่ามาถึงจังหวัดเชียงใหม่แล้วนั่นเองนะคะ ค่ะต่อไปนะคะ เอกลักษณ์ของจังหวัดเชียงใหม่ ก็คืออาหารพื้นเมืองนะคะ เด็กๆ อาหารพื้นเมืองก็จะมีแคบหมูนะคะ เด็กๆเคยกินหรือยังค่ะแคบหมูนะคะ แล้วก็น้ำพริกหนุ่มนะคะ เด็กๆ เป็นอาหารพื้นเมืองในจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ค่ะ แล้วก็สถานที่สำคัญเลยในจังหวัดเชียงใหม่ที่เห็นได้ชัดเลยนะคะ ก็จะเป็นวัดวาอารามต่างๆ ในจังหวัดเชียงใหม่นะคะ มีเยอะเลย ค่ะ สุดท้ายนะคะก็คือประเพณีสำคัญในจังหวัดเชียงใหม่นะคะ เด็กๆก็จะมีประเพณีส่งน้ำพระนะคะ แล้วก็ประเพณีสงกรานต์นั่นเองค่ะเด็กๆ สรุปนะคะ เอกลักษณ์ในจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ก็จะมีรถแดงนะคะ แล้วก็อาหารพื้นเมือง สถานที่สำคัญนะคะ แล้วก็ประเพณีสำคัญต่างๆ ในจังหวัดเชียงใหม่นะคะ สำหรับกิจกรรมเกมการศึกษาในวันนี้นะคะเด็กๆ ก็คือเกมการศึกษาการจับคู่ภาพกับเงานะคะ เอกลักษณ์ในจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ค่ะแต่ก่อนอื่นที่เราจะไปเล่นเกมกัน เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาดูอุปกรณ์ในการเล่นเกมกันก่อนเลยนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ เราก็จะต้องมีใบงานนะคะเด็กๆ ใบงานแผ่นนี้เลยนะคะ หรือที่คุณครูขึ้นรูปให้นะคะ ค่ะแล้วก็จะต้องมีไม้บรรทัดนะคะ เด็กๆ มีไม้บรรทัดนะคะ ไม้บรรทัดนะคะ ค่ะแล้วสุดท้ายนะคะที่เราจะขาดไม่ได้เลย ก็คือดินสอนะคะเด็กๆ ดินสอแบบไหนก็ได้นะคะ ค่ะ เด็กๆพร้อมที่จะไปทำกันหรือยังคะ ค่ะเดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ ค่ะเด็กๆนี่นะคะก็คือกิจกรรมเกมการศึกษาที่เราจะทำร่วมกันในวันนี้นะคะ เด็กๆก็ได้เตรียมอุปกรณ์กันมาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยเนาะค่ะก่อนอื่นนะคะ เราก็จะต้องดูรูปภาพที่อยู่ทางซ้ายมือของเรานะคะ ว่าเป็นรูปภาพอะไรนะคะ ค่ะเสร็จแล้วเราก็จะต้องดูรูปภาพทางขวามือเหมือนกัน ว่าเป็นรูปภาพอะไรนะคะอ่าเริ่มทำกันเลยเนาะรูปภาพแรกนะคะ จะเป็นรูปภาพวัดนะคะ ซึ่งตรงกับรูปภาพไหนทางขวามือของเราคะเด็กๆ รูปภาพนี้หรือเปล่าคะ ไม่ใช่นะคะ รูปภาพนี้นะคะอ่ารูปภาพนี้เราก็จะใช้ไม้บรรทัดนะคะ ทาบลงไปแล้วก็เราจะโยงเส้นมาเลยนะคะ วันนี้คุณครูก็จะขอใช้ปากกาเมจิกนะคะ เพื่อที่เด็กๆจะได้เห็นเส้นที่ชัดเจนนะคะเราก็ลากลงมาเลยอ่านี่นะคะอ่ารูปต่อไปนะคะ รูปที่สองเป็นรูปโคมนะคะอ่าตรงกับรูปภาพไหนคะเด็กๆ นี้หรือเปล่าคะอ่าไม่ใช่นะคะ ตรงกับรูปภาพนี้นะคะ เราก็ใช้ไม้บรรทัดเรานะคะอ่าแล้วก็จากจุดสีดำตรงนี้มาหาจุดสีดำตรงนี้เลยนะคะอ่ารูปต่อไปรูปรถนะคะอ่ารถตรงกับรูปไหนเอ่ยรูปนี้หรือเปล่าคะไม่นะคะ ตรงกับรูปนี้นะคะ เราก็ลากมาเลยอ่าจุดสีดำมาหากันเลยแบบนี้นะคะอ่ารูปสุดท้าย มีอันไหนบ้างคะที่ยังไม่ได้จับคู่กันอ่ะอันนี้นะคะ เป็นรูปสวนสัตว์นะคะอ่าเราก็จับคู่มาเลยอ่าลากมาแบบนี้เลยนะคะเด็กๆ ค่ะเด็กๆได้เหมือนคุณครูกันแล้วใช่ไหมคะ ถ้าได้แบบนี้ก็แสดงว่าถูกต้องแล้วนะคะเด็กๆ ค่ะ ถ้าเด็กๆคนไหนที่ทำเสร็จแล้วนะคะ ก็จะขอให้ผู้ปกครองนะคะ ถ่ายรูปเด็กๆกับใบงานชิ้นนี้เลยนะคะ ส่งมาให้คุณครูทางไลน์นะคะ เหมือนเดิมเลย ค่ะคุณครูและเพื่อนๆรอชมผลงานของหนูๆอยู่นะคะ ค่ะเดี๋ยววันนี้คุณครูไอซ์ก็จะขอตัวลาไปก่อนนะคะเด็กๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย